สวัสดีบรรดาผู้รับใช้แล้วก็พี่น้องทุกท่านนะคะขอบคุณพระเจ้าสำหรับเช้าวันใหม่นี้นะคะให้คุณสมจิตอ่านพระวจนะที่ส่งเข้าไปค่ะ
โรมบทที่แปดข้อยี่สิบสอง เพราะเรารู้อยู่ว่าสรรพสิ่งที่สร้างทั้งหมดนั้นกำลังคร่ำครวญด้วยกัน และเจ็บปวดแบบหญิงคลอดลูกมาจนทุกวันนี้ ปฐมกาลบทที่หนึ่งข้อสอง แผ่นดินก็ร้างและว่างเปล่า ความมืดอยู่เหนือน้ำ และพระวิญญาณของพระเจ้าทรงปกอยู่เหนือน้ำนั้น หนึ่งยอห์นบทที่ห้าข้อสี่ข้อห้า เพราะทุกคนที่เกิดจากพระเจ้าก็มีชัยเหนือโลก และความเชื่อของเรานี่แหละเป็นชัยชนะที่มีชัยเหนือโลก ใครล่ะที่มีชัยเหนือโลก ไม่ใช่ใครอื่น คือคนที่เชื่อว่าพระเยซูเป็นพระบุตรของพระเจ้านั่นเอง
ค่ะขอบคุณพระเจ้าสำหรับถ้อยคำนะคะ วันนี้ก็จะแบ่งปันในหัวข้อที่เกี่ยวข้องกับพระกิตติคุณที่สมบูรณ์และความรอดนั่นเองถ้าเราพูดถึงพระกิตติคุณก็คือพูดเรื่องความรอด ถ้าเราพูดเรื่องความรอดก็คือเราต้องพูดเกี่ยวข้องกับพระเยซูคริสต์ถ้าเราพูดเรื่องพระเยซูคริสต์มันก็เกี่ยวข้องกับพระกิตติคุณที่สมบูรณ์เพราะฉะนั้นพระเยซูคริสต์เสด็จเข้ามาในโลกใบนี้พระองค์เสด็จเข้ามาเราสามารถที่จะพบกับพระองค์ได้อย่างง่ายดายถ้าเราเปิดใจถ้าเราเปิดนะคะถ้าเราปิดเราก็ไม่สามารถที่จะพบกับพระเจ้าได้เพราะว่าพระเจ้าจะมีเส้นทางหลายเส้นทางที่จะมาพบปะกับเราบางคนเจอภาระหนักบางคนเจอโรคภัยบางคนเจอปัญหาบางคนเจอวิกฤตต่างๆก็ทำให้คนเปิดใจ และผู้คนมากมายที่ทำบาปทำให้คนเหนื่อยก็ทำให้คนสิ้นหวังหมดกำลังหมดพลังพระเยซูมีถ้อยคำที่ในมัทธิวใช่ไหมมีถ้อยคำของพระเจ้าที่บอกว่าบรรดาผู้ที่เหน็ดเหนื่อยและแบกภาระหนักจงมาหาเราเพื่อท่านทั้งหลายจะหายเหนื่อยเป็นสุขเมื่อคนเราทำบาปมากๆเนี่ยก็จะเหนื่อยก็จะหมดพลัง อายุก็จะไม่เป็นเพียงตัวเลขแล้วมันก็จะเป็นจริง <laughs> มันก็จะเป็นตามอายุไข แล้วก็เสื่อมโทรมเร็วเพราะนั้นพระเจ้าจึงต้องการที่จะให้มนุษย์เนี่ยสามารถที่จะพบกับพระองค์ในวิธีการของพระองค์ ในสถานการณ์ต่างๆที่พระองค์ทรงเรียกเราให้กลับมาหาพระเจ้าสรรพสิ่งจึงรอคอยพระเยซูคริสต์และพระเยซูคริสต์ก็มาที่กางเขนนั้นก็ทำพระราชกิจสำเร็จและพระองค์ก็ส่งไม้ผลัดให้กับเรานะคะก็คือเมื่อพระองค์ทำพระราชกิจสำเร็จพระองค์ก็เสด็จขึ้นไปสู่สวรรค์แล้วก็บอกกับเราในหนังสือกิจการบทที่หนึ่งข้อสี่ข้อห้าให้เราเต็มล้นหรือให้เราบัพติศมาด้วยพระวิญญาณแล้วก็เอเฟซัสบทที่ห้าข้อที่สิบแปดก็บอกกับเราอีกว่าอย่าเมาเหล้าแต่จงเมาพระวิญญาณ นี่คือสิ่งที่พระเยซูประทานหรือพระเยซูเปิดเผยให้เราทราบความจริงว่าพระเยซูเป็นพระเจ้าเที่ยงแท้เป็นตรีเอกานุภาพพระบิดาส่งพระบุตรเข้ามา และพระบุตรทำพระราชกิจสำเร็จก็ส่งไม้ผลัดต่อให้กับพระวิญญาณ และพระวิญญาณก็อยู่กับเราทุกคนทุกวันนี้ เพราะฉะนั้นเราจะรับการเปลี่ยนแปลงใหม่เมื่อเรามีชีวิตที่พบกับพระเจ้า เมื่อเรามีชีวิตที่มีพระวิญญาณ พระวิญญาณจะทรงนำชีวิตของท่านนะคะ ขอให้ท่านเนี่ยเชื่อและวางใจในพระเยซูคริสต์ พระวิญญาณจะอยู่กับผู้ที่เชื่อ พระวิญญาณจะสำแดงการอัศจรรย์ พระวิญญาณจะเป็นผู้เปิดเผยความจริงทั้งมวล พระวิญญาณจะเป็นผู้เปิดเผยเรื่องความบาปของเราด้วย พระวิญญาณรู้สึกได้กับการที่เราตอบสนองการดำเนินชีวิตแต่ละวี่แต่ละวันว่าเราเลือกพระเจ้า หรือเราเลือกเนื้อหนัง หรือเราเลือกโลก สามมิตินี้ก็สำคัญ ถ้าเราเข้าใจในเรื่องนี้เราจะรู้เราเป็นใครและเราก็จะเลือกถูก และเราก็จะเลือกในสิ่งที่เป็นน้ำพระทัยพระเจ้า เพราะนั้นอาดัมไม่ทราบความจริง ก็ทำให้เขาเนี่ยสับสนได้ ไม่รู้เขาจะตัดสินใจฟังภรรยาหรือฟังงู ซึ่งภรรยาตอนนั้นก็คือเอวา เอวาก็ไปยุ่งเกี่ยวกับงูแล้ว และงูก็สิงเอวา เมื่อเอวามีงูสิงอยู่ ก็ไม่ใช่เอวาอีกต่อไป เขาจะพูดในเขาเรียกว่าเป็นสิ่งที่งูใส่ความคิด ถ้าคนเราเนี่ยถ้าผีควบคุมนะ แม้จะเป็นตัวของเรา มันก็ไม่ใช่ตัวของเราอีกต่อไป แต่มันเป็นผี มันเป็นซาตาน มันเป็นวิญญาณชั่วที่แอบแฝงใช้ลิ้นของเรามุสา ใช้สติปัญญาของเราใช้ความสามารถของเรา แล้วก็ทำลายคนนั้น และคนนั้นก็ตกที่นั่งร้าย เพราะฉะนั้นหลายคนนะคะที่เราเคยได้ยินคำนี้ สวยก็จริง หล่อก็จริง แต่มีแต่ผีเต็มตัว เพราะฉะนั้นยังไม่สายเกินไปนะคะพี่น้อง เพราะว่าอะไรคะ ตราบใดที่เรายังมีชีวิตอยู่ เราเรียกหาพระเยซู เราเรียกหาการอภัยบาปจากพระเยซู ฉันก็ประทับใจที่ว่าพระเยซูบอกว่าแม้นบาปของเจ้าจะแดงเหมือนสีแดงเข้มก็จะขาวดังหิมะ คือทำไมพระเจ้าบอกว่ายุคนี้เป็นยุคพระคุณ ยุคสุดท้าย พระเจ้าให้โอกาสคนบาป พระเจ้าให้โอกาสทุกคนที่ต้องการพระเจ้า ต้องการกลับใจ ต้องการไปสวรรค์ ไม่ใช่ต้องการไปนรก วันนี้เราต้องเลือก เราต้องตัดสินใจ ถ้าเราอยากลงนรก พระเจ้าก็บอกว่าบาปคอยตะครุบเจ้าอยู่ เพราะฉะนั้นอาดัมไม่ใช่ว่าไม่เข้าใจ ไม่เชื่อฟังเลย ไม่เชื่อฟัง เมื่อเขาไม่เชื่อฟัง สรรพสิ่งที่อยู่ภายใต้เขาก็เป็นพันธนาการ ใครทำให้เกิดพันธนาการ ถูกผูกมัด ถูกกดขี่ข่มเหง ถูกทำลาย ถูกลิดรอนอำนาจ ถูกมารซาตานครอบงำ ก็คืออาดัม เพราะฉะนั้นพระเยซูเสด็จเข้ามาในโลกนี้ พระองค์ไม่เหมือนอาดัม พระองค์มาปลดปล่อย พระองค์มามอบอำนาจ พระองค์มาให้เรามีหมายสำคัญ พระองค์มาปลดปล่อยเราออกจากบ่วงมารออกจากซาตานออกจากงูตัวนั้นที่เอวาหลงเชื่อวันนี้พระเยซูตามไล่ล่างูนั้นก็ขอให้เราเนี่ยอย่าไปเป็นเครื่องมือของงูก็แล้วกันอย่าลืมนะคะมารซาตานมาลักฆ่าและทำลายไม่ได้มาเพื่อที่จะให้ชีวิตแต่เป็นชีวิตที่ถูกทำลายแต่พระเยซูคริสต์มาให้ชีวิตและเป็นชีวิตที่ครบบริบูรณ์ฉันยังยืนยันพระคำตอนนี้ฉันเชื่อพระคำของพระเจ้าหัวปักหัวปำว่าพระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้ามาทุบหัวงูนั้นพงพันธุ์ของหญิงทำให้หัวงูแหลกพูดอีกครั้งหนึ่งพงพันธุ์ของหญิงทำให้หัวงูแหลก พระเยซูเป็นพงพันธุ์ของหญิงเกิดจากมารีที่พระเจ้ายืมครรภ์ของนางให้ฤทธิเดชของพระเจ้าเข้ามาตั้งครรภ์แล้วก็คลอดออกมาเป็นพระเยซูคริสต์และพระเยซูคริสต์นี่แหละมาตายไถ่บาปมนุษย์มาทำพระราชกิจที่กางเขนนั้นทำให้เราได้รับการยกบาปที่กางเขนนั้นทำให้เราได้รับความรอดวันนี้ฉันอยากจะหนุนใจทุกท่านนะคะว่าพระเจ้าทรงรักเรามาก ถ้าเราไม่รักพระเจ้ามากเราไม่สามารถที่จะได้รับหรือซาบซึ้งในความรักของพระเจ้าเราจะไม่สามารถที่จะมีความรักที่มีความเชื่อ เราจะมีความรักที่ผิวเผิน ความเชื่อคือมีความรักอยู่ที่นั่นด้วย รักจนเชื่อฟังรักจนสละทิ้งบาปทิ้งเล่ห์เหลี่ยมทิ้งการโกหกหลอกลวงทิ้งกิเลสตัณหาราคะ ทิ้ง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 ชีวิตเก่าสิ่งสารพัดเก่าๆจะล่วงไปนี่แน่กลายเป็นสิ่งใหม่ทั้งนั้น เราไม่ใช่แผ่นดินที่โสโครกโสมมเอาทั้งของเก่าของใหม่ฉันอยากจะถามผู้ชายนะคะถ้าคุณมีภรรยาเนี่ยเคยมีสามีแล้วก็มาอยู่กับคุณแล้วก็มาแต่งงานกับคุณ แล้วก็จดทะเบียนกับคุณ แล้วก็อยู่ดีคืนดีก็วิ่งไปหาคนเดิม วิ่งกลับไปแล้ววิ่งกลับมาคุณคิดว่าคุณจะรับได้ไหมอย่าว่าแต่มนุษย์เลยพระเจ้าก็รับไม่ได้เพราะมันโสโครกน่าเกลียดที่ชีวิตของเราโสโครกโสมมขนาดนั้นเราเป็นเครื่องมือของมารซาตานเราตกเป็นเหยื่อเราตกเป็นเครื่องมือกิเลสตัณหาอันนี้ต้องระวังนะคะพระเจ้าเหมือนกันพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่เกลียดบาปรักคนบาปแต่เกลียดบาปอันนั้นเราต้องเข้าใจพระกิตติคุณให้ถูกต้องเมื่อเราได้รับการไถ่แล้ว อย่าไปทำบาปอีกเราค่อยมาสารภาพทำอีกก็สารภาพวันนี้อย่าทำแบบนั้น ขอให้เราตั้งใจเดินกับพระเจ้า ขอให้เราตั้งใจที่จะเคลื่อนไปในมิติสวรรค์ ให้พระเยซูไถ่เราออกจากบาปจริงๆไถ่เราออกจากมือมารจริงๆไถ่เราออกจากผีโสโครกจริงๆเพราะฉะนั้นให้ทุกคนเลือกว่าเราจะดำเนินชีวิตแบบไหน พระเจ้าเป็นพระเจ้าที่รักพวกเรา ถ้าเราตอบสนองความรักของพระเจ้าเราจะเข้าใจการดำเนินชีวิต เราจะไม่ใช่ผู้สับสน เมื่อเรายอมเชื่อฟังมาร เราจะกลายเป็นคนที่สับสน เราจะเป็นเครื่องมือของมาร เราจะเป็นคนที่ตกเป็นเหยื่อ อาดัมเชื่อภรรยาที่มีผีสิง เป็นเหตุให้เขาเนี่ยเชื่อซาตานโดยปริยาย คริสเตียนที่ไม่เชื่อฟังพระคำ ที่เชื่อฟังโลกแล้วก็เชื่อฟังกิเลสตัณหา เอาตัวเองเป็นศูนย์กลาง เราจึงตกเป็นเหยื่ออยู่ตลอดไป นั่นก็ขอพระเจ้าช่วยนะคะ เราจะไม่ให้มารซาตานโกหกเรา เหมือนโกหกเอวาและก็อาดัม คำโกหกก็คือเราไม่พอใจคำสั่งสอนของพระเจ้า ปฏิเสธถ้อยคำของพระเจ้า อยากเป็นพระเจ้า และไม่รู้ว่าเราเป็นใคร ความจริงเราถูกสร้างมาเหมือนพระเจ้าอยู่แล้ว เราไม่ต้องการที่อยากจะเป็นพระเจ้า เราต้องการที่จะเป็นลูก มารหลอกลวงเอวาอาดัม ในสิ่งที่เขาไม่รู้ว่าเขามีอะไร สำคัญมากนะคะที่คริสเตียนถ้าไม่รู้จักว่าเรามีอะไรเราเป็นใคร เรามีสิทธิอำนาจอะไร คนเหล่านั้นก็จะตกในที่นั่งที่ชั่วร้าย หลายคนมีต้นไม้แห่งความรู้ แต่ไม่มีต้นไม้แห่งการกลับใจ วันนี้ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ช่วยเรา ทำไมเราต้องเชิญพระวิญญาณบริสุทธิ์เข้ามา เพราะว่าร่างกายของเราเป็นแต่เนื้อหนัง แต่พระวิญญาณเป็นผู้ให้ชีวิต เมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์ปรากฏครั้งแรกที่พระคัมภีร์พูดถึงในปฐมกาลบทที่หนึ่งข้อสองให้คุณสมจิตอ่านนะคะ
ดินก็ร้างและว่างเปล่า ความมืดอยู่เหนือน้ำ และพระวิญญาณของพระเจ้าทรงปกอยู่เหนือน้ำนั้น
นั่นคือสิ่งที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ให้เราเข้าใจเรื่องพระวิญญาณหรือเข้าใจเรื่องตรีเอกานุภาพ พระวิญญาณบริสุทธิ์ปรากฏตั้งแต่ในสมัยปฐมกาลแล้ว เมื่อพระวิญญาณปกคลุม พระเจ้าก็ปลดปล่อยถ้อยคำ เมื่อพระวิญญาณทำงานปกคลุม พระบิดาก็ปลดปล่อยถ้อยคำ เมื่อถ้อยคำของพระเจ้าถูกปลดปล่อยออกมา เราก็จะเห็นว่าฤทธิเดชของพระเจ้าก็สร้างสิ่งสารพัด พระเจ้าตรัสสิ่งนั้นก็เกิดสิ่งนี้ก็เกิด เพราะฉะนั้นพระวิญญาณบริสุทธิ์สำคัญมากในชีวิตของเรา ในปฐมกาลบอกถึงว่ามีพระวิญญาณปกคลุมทรงเคลื่อนไหวตลอดเวลา ยุคนี้เป็นยุคที่พระวิญญาณเคลื่อนไหวในเรา พระบิดาปลดปล่อยถ้อยคำมา พระวิญญาณนำเอาถ้อยคำมาทำตาม และสิ่งต่างๆก็ถูกสร้างขึ้น พระวิญญาณเป็นชีวิต พระวิญญาณเป็นแหล่งแห่งชีวิต จิตวิญญาณของเราจึงจะมีอำนาจเหนือผีร้ายวิญญาณชั่ว ถ้าเราไม่ยอมรับพระวิญญาณ จิตวิญญาณของเราก็มืดบอด เราจะไม่รับพระวิญญาณแต่ปาก เราจะไม่รับพระวิญญาณแต่ความคิด แต่เราจะให้พระวิญญาณเข้ามาในวิญญาณของเรา แล้วจิตวิญญาณของคนคนนั้นก็จะมีพลัง เข้มแข็ง มีชีวิต เพราะว่าพระวิญญาณเป็นผู้ให้ชีวิต เราก็จะเป็นคนที่แตกต่าง คนที่รับพระวิญญาณกับคนที่ไม่รับพระวิญญาณก็แตกต่าง พระวิญญาณจะทำให้เราติดตามพระเจ้าไม่เหน็ดไม่เหนื่อยพระวิญญาณจะทำให้เราร้อนรนหิวกระหายที่จะทำตามน้ำพระทัยพระเจ้า พระวิญญาณจะไม่ได้ทำให้ชีวิตของเราเป็นชีวิตที่ขาดพลังขาดกำลังหรือขาดสติปัญญาหรือขาดการดำเนินชีวิตที่แตกต่างเพราะฉะนั้นเมื่อคนที่บอกว่ามีพระวิญญาณเราต้องแตกต่างเราต้องมีสติปัญญาที่แตกต่างมีความเข้าใจที่แตกต่างมีความเชื่อที่แตกต่างมีผลที่แตกต่างไม่ใช่ว่ามีพระวิญญาณแต่เรายังดำเนินชีวิตตามความบาปแล้วก็เต็มไปด้วยวิญญาณโสโครกเต็มไปด้วยวิญญาณโกหกหลอกลวงเต็มไปด้วยวิญญาณกิเลสตัณหาราคะวันนี้เราต้องเกลียดบาปถ้าเราไม่เกลียดบาปบาปจะอยู่กับเราบาปจะมาหาเรามันคืบคลานมาอยู่ตลอดเวลาแต่ถ้าเรารักพระเยซูรักพระวิญญาณรักถ้อยคำของพระเจ้าพระวิญญาณจะทำงานอย่างยิ่งใหญ่ในชีวิตของท่านเพราะฉะนั้นนี่คือปีใหม่สิ่งสารพัดเก่าๆก็ล่วงไปนี่แน่กลายเป็นสิ่งใหม่ทั้งนั้นคนที่รับพระวิญญาณจะเป็นคนที่ฉลาดไม่ใช่คนตกเป็นเหยื่อของความบาปคนตกเป็นเหยื่อของความบาปก็คือแม้ว่าคุณจะจบสูงแต่เราก็กลายเป็นคนโง่อยู่ดี เพราะว่าอะไรคะเพราะว่าไม่มีสติปัญญาของพระเจ้ามีแต่สติปัญญาของโลกคนที่มีสติปัญญาที่มาจากพระวิญญาณมาจากสติปัญญาจากเบื้องบนจะทำให้เขาเนี่ยไวต่อเสียงพระเจ้าตอบสนองพระเจ้าแล้วก็ทำให้เขาฉลาดนั่นแหละ คนโง่เนี่ยติดตามพระเจ้าก็ช้า การตัดสินใจของเขาตัดสินใจทีไรก็ตัดสินใจฟังมารทุกที ฟังกิเลสตัณหาทุกทีฟังบาปทุกทีฟังอะไรก็ไม่รู้นะวิญญาณของโลกคนที่ฉลาดที่มีพระวิญญาณนะคะเขาจะฟังพระเจ้า เพราะเขารู้ว่าพระเจ้าหมายถึงอะไรหมายถึงสติปัญญาหมายถึงความรู้ที่พระเจ้ามีให้กับเขาหมายถึงพลังหมายถึงฤทธิเดชมีแผนการมีโครงสร้างมีการออกแบบมีอำนาจมีฤทธิเดชมีความงดงามมีรายละเอียดที่สลับซับซ้อนนี่คือพระเจ้าเป็นสถาปนิกที่สร้างจักรวาลถ้าเรามีสติปัญญาเราจะรู้จักพระเจ้าสติปัญญาของพระเจ้าจะทำให้เรารู้จักกับพระเจ้าไม่ใช่ที่บอกว่าเราเชื่อพระเจ้าแล้วเรายังโง่ให้มารหลอกเรายังตกเป็นเครื่องมือของบาปของมารของกิเลสตัณหา วันนี้ให้เราเกลียดบาปให้เราเกลียดกิเลสตัณหาให้เราเกลียดความชั่วถ้าเราไม่เกลียดมันจะมาหาเรา โรคภัยไข้เจ็บเหมือนกันเราต้องเกลียดอย่าไปเชิญมันมาโอ้ มันก็เป็นเรื่องธรรมดา ที่มนุษย์เกิดมาต้องป่วยต้องเจ็บต้องไข้พระเจ้าให้เราเลือกให้เราตัดสินใจว่าถ้าเราเชื่อแบบนั้นเราก็เชื่อว่าพระเจ้าต้องการให้เราเจ็บป่วยเป็นน้ำพระทัยพระเจ้าที่เราจะเจ็บป่วย อย่างนั้นเหรอ การที่เราเจ็บป่วยเราก็เกลียดมันเราปฏิเสธมันเราต้องการให้พระเจ้ารักษา บางทีเราก็ใช้วิทยาศาสตร์ด้วยใช้การแพทย์ของโลกนี้ด้วยเพื่ออะไรคะเพราะเราเกลียดมันไงเพราะเราไม่อยากได้มันไงเพราะเราไม่ต้องการโรคไงคะถูกต้องแล้วที่ท่านเกลียด จนต้องหากินยาหาหมอไม่พอคริสเตียนเราก็พึ่งพระเจ้าสุดฤทธิ์สุดเดชเราได้ทั้งสองอย่าง ทั้งวิชาการทั้งวิทยาศาสตร์ทั้งความเชื่อ พระเจ้ามีเครื่องมือพร้อมที่จะช่วยคนที่บอกว่าเราไม่ต้องการโรคภัยไข้เจ็บเราเกลียดโรคภัยไข้เจ็บพระเจ้าก็จะให้ท่านรับการรักษาหาย ฮาเลลูยาต่อสู้กับบาปต่อสู้กับโรคภัยต่อสู้กับปัญหาเพราะเราไม่ชอบมันใช่ไหม เราชอบพระเจ้าเราชอบแผนการของพระเจ้าเราชอบน้ำพระทัยของพระเจ้ามารซาตานเนี่ยจะโยนความความผิดให้แต่พระเจ้านะคะพี่น้อง ไหนว่าพระเจ้ารักโลกทำไมสร้างสิ่งนั้นสิ่งนี้มาพระเจ้าสร้างแต่สิ่งดีๆนะไอ้ที่เป็นโรคระบาดโรคภัยไข้เจ็บมันเกี่ยวข้องกับผู้ทำลายก็คือมารซาตานมาโจมตีเพราะฉะนั้นเราจำเป็นจะต้องเกลียดบาป แม้แต่คำสาปในบรรพบุรุษเราก็ต้องเกลียดเราเช็คว่าบรรพบุรุษของเราเนี่ยมีคำสาปอะไร เราต้องไม่รับเรารับแต่พระพร มันมีทั้งคำสาปและคำอวยพรที่อยู่ในพงศ์พันธุ์ของเราด้วยและถ้าเราอยากให้ดียอดเยี่ยมก็คือเรามีพงศ์พันธุ์ที่เกิดจากพระเจ้าพระเจ้าจะเปลี่ยนสถานการณ์จากคำสาปแช่งในบรรพบุรุษเป็นเชื้อสายแห่งพรรับพร คำว่าพระเจ้าเนี่ยก็คือผู้สร้างคนที่ทำบาปก็คือคนเขาไม่เชื่อว่ามีพระเจ้าแม้แต่คริสเตียนบอกว่าพระเจ้าดีเขายังไม่สามารถที่จะทำในสิ่งที่พระเจ้าให้เขาทำได้ ให้ทิ้งบาปให้ทิ้งชีวิตเก่าถ้าเราเชื่อว่าพระเยซูเป็นผู้ให้ชีวิตและพระวิญญาณอยู่กับเราเราเชื่อและหิวกระหายต่อต้านเกลียดบาปเกลียดซาตานเกลียดผีเนี่ยก็คือเรากำลังใช้ชีวิตใหม่ของเราสิ่งสารพัดเก่าๆมันจะล่วงไปเองนั่นแหละเพราะฉะนั้นความเชื่อนี้สำคัญถ้าเรามีความเชื่อทุกสิ่งก็เป็นไปได้แม้นบาปของเราจะมากเราจะทะลุทะลวงเราจะชนะได้แม้นว่าเรามีศัตรูเยอะแยะแต่เราไม่เลือกศัตรูก็คือผีไม่ใช่คนนะคะโปรดเข้าใจถ้าอาจารย์พูดเรื่องศัตรูก็คือมารซาตาน เรามีศัตรูที่มองไม่เห็นศัตรูจะล้มลงต่อหน้าเราก็ไม่ได้บอกว่าคนนะคะผีผีที่โจมตีผีที่ใช้บางสิ่งบางอย่างเข้ามาโจมตีชีวิตของเราเพราะนั้นถ้าเราไม่เกลียดศัตรูไม่เกลียดมารไม่เกลียดบาปไม่เกลียดเรื่องนั้นเรื่องนี้นะคะสิ่งเหล่านั้นมันก็จะเข้ามาหาเรามันวนวนเวียนเวียน ดุจสิงคำรามฟังเอาว่าดุจสิงคำรามไม่ใช่สิงเดินธรรมดาคำรามด้วย มันโกรธจัดมันพร้อมที่จะทำลายมันพร้อมที่จะฆ่ามนุษย์มันพร้อมที่จะทำให้เราเนี่ยถูกทำลาย นี่คือแนวความคิดของมาร ใส่ร้ายป้ายสีบางคนเนี่ยทำบาปแล้วยังมาปกป้องบาป ใครว่าใครว่าใครว่าฉันใครว่าผม <laughs> ทั้งๆที่ตัวเองกินแล้วก็เช็ดปากก็ยังไม่รู้ว่าตัวเองกินอะไรลงไปวันนี้ไม่ต้องมีใครว่าหรอกคุณจะรู้ดีเพราะว่าถ้าคุณมีคุณเปิดใจให้พระวิญญาณเข้าไปทำงานคุณจะรู้ว่าคุณเป็นคนพูดจริงหรือพูดโกหกนะคะนั้นก็ขอให้เราที่จะเข้าใจเรื่องความบาปเข้าใจเรื่องความฉลาดซาตานมันไม่ได้มีอะไรหรอกมันมีแต่เล่ห์เหลี่ยมที่จะโกหกหลอกลวงให้คนตกเป็นทาสเป็นเหยื่อ เพราะฉะนั้นก็ขอให้เรารับพระกิตติคุณที่สมบูรณ์ก็คือให้พระเยซูเป็นสติปัญญาของเราให้พระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นใหญ่ในชีวิตของท่านนี่คือทางหนีไฟนี่คือทางที่เราจะชนะขอให้เราทราบว่าถ้าเราเป็นคนฉลาดพระเจ้าเปิดตาฝ่ายวิญญาณของเราเราจะให้เกียรติพระเจ้าเราจะยำเกรงพระเจ้าเราจะรู้ว่าพระเจ้าเท่านั้นสมควรที่เราจะนมัสการแล้วก็ปฏิบัติแล้วก็เชื่อฟังแล้วก็ดำเนินชีวิตตามนั้นฮาเลลูยาพระเจ้ายิ่งใหญ่คำว่าพระเจ้าพระผู้สร้างนี่หลายคนที่เป็นเพื่อนที่ไม่รู้จักกับพระเจ้าหรือว่าคนที่เคยรู้จักแต่เขาไม่รู้จักพระเจ้าบางทีพอปีใหม่เขาก็ส่งรูปมนุษย์ที่ตายส่งมามาอวยพรฉันฉันก็บอกว่าอ๋อฉันไม่ได้เชื่อพระเจ้าแบบคุณนะฉันเชื่อพระเจ้ายิ่งใหญ่ ไม่ใช่เชื่อมนุษย์ที่ตายฉันไม่ได้มากราบไหว้สิ่งเหล่านี้ฉันเชื่อพระเจ้าพระผู้สร้างมนุษย์ยิ่งใหญ่กว่านั้นอีกมนุษย์ก็เท่ากันนั่นแหละ อย่ามาอยากเป็นพระเจ้า เพราะว่าคุณสับสนก็สับสนไปฉันไม่ได้สับสนเหมือนคุณฉันให้เกียรติพระผู้สร้างให้เกียรติพระเจ้าผู้ทรงสร้าง สติปัญญาของเราเมื่อเรารักพระเจ้าเมื่อเราเชื่อพระเจ้าเราจะแสดงออกโดยการเชื่อฟังไม่ใช่เหมือนอาดามเอวาเมื่อพระเจ้าสร้างเมื่อพระเจ้าให้อำนาจเมื่อพระเจ้าให้พระฉายาของพระองค์มาเหนือชีวิตของเราแทนที่เราจะใช้เพื่อพระราชกิจของพระเจ้าแต่เอาสิ่งเหล่านั้นไปเป็นเครื่องมือของมารคนที่มีความรู้คนที่มีการศึกษาคนที่มีความสามารถมีตลันมีความสวยความหล่อมากมายตกเป็นเครื่องมือของมาร และในที่สุดมารซาตานก็เล่นงานสะบักสะบอมไม่เพียงแต่อยู่ในโลกนี้ดูดีแต่หลายคนเนี่ยนะคะถูกมารซาตานถูกพิษสงมารซาตานเล่นงานจนไม่ได้หลับไม่ได้นอนเครียดอยู่ตลอดเวลากลัวอยู่ตลอดเวลาคร่ำเครียดอยู่ตลอดเวลาทั้งๆที่ก็อยู่ในโบสถ์เพราะว่าอะไรคะเพราะเราสองใจเรามีทั้งชีวิตเก่าและชีวิตใหม่เราไม่ได้ให้ชีวิตใหม่กับพระเจ้าโอ้เวลาหมดหมดเวลาข้าแต่พระบิดาเจ้าขอพระองค์อวยพรพระวจนะขอพระเจ้าให้ถ้อยคำของพระเจ้านั้นพระองค์เจ้าค่ะเตือนเราสอนเราเตือนข้าพระองค์เตือนพี่น้อง เพื่อเราจะให้เกียรติพระเจ้าสูงสุด พระเจ้ายิ่งใหญ่แต่องค์เดียว เรายกย่องพระองค์เราให้เกียรติพระองค์สรรเสริญพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้าในพระนามพระเยซูคริสต์ก็อยากจะหนุนใจพี่น้องนะคะไม่ต้องส่งปีเดือนที่เกิดเข้ามาในช่องทีมข่าวดีนะคะอย่างเช่นปีกระต่ายอย่างเงี้ยเราเกิดจากพระเจ้าถ้ามีเวลาฉันจะสอนเรื่องว่าเราไม่ให้สัตว์นำหน้าเราแต่เราพระเจ้าส่งเรามาเกิดไม่ใช่ปีของใครปีเดือนเป็นของพระเจ้าพระเจ้าสร้างโลก โอเคทำไมฉันจึงบอกว่ายกเลิก ไม่ใช่เคร่งนะเพราะมันรู้ความจริงคนที่ยังไม่รู้ความจริงก็อาจจะอยู่ในบรรยากาศมิติของมนุษย์ส่งปีนั้นมาอวยพรเรา <laughs> ปีนี้เราเป็นของพระเจ้าปีเดือนเป็นของพระเจ้าวันเวลาเป็นของพระเจ้าเราต้องให้เกียรติพระเจ้าพระเจ้าอวยพรค่ะ
ท่านผู้เผยและพี่น้องชิโลทุกท่านนะคะชโลมค่ะ
ขอให้ใหม่ๆเข้ามา เก่าๆ